เอาละเว้ยอีโว ฟูชิกิดาเนะ <clears throat> จะกลายเป็นฟูชิกิโชโอเค ลุยโลดเย้ น่ารักฟุ้งฟิงกระดิ่งแมว โอเคครับก็สวัสดีพี่น้องกันด้วยนะฮะวันนี้มาผม KraProw อีกแล้วนะฮะวันนี้นะฮะผม KraProw นะฮะก็ก็มาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่าเกม Pocket Q นั่นเองนะครับก๊วนจิ๋วผจญภัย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 นะครับอ่าโอเคครับก็ Pocket Q นะครับเกมนี้เป็นเกมในมือถือนะครับมีให้โหลดได้ทั้ง Play Store และ App Store เลยก็พูดง่ายๆก็คือมีทั้ง iPhone แล้วก็ iOS นะครับไอ้พวก Samsung Samsung อะไรต่างๆนานานะโหลดมาเล่นด้วยกันได้นะครับผมก็เป็นเกมแนวสไตล์วางแผนนะครับเป็นเกมที่แบบอยู่อันดับต้นๆเลยของ Play Store App Store นะฮะ ก็คือเป็นการวางแผนการรบนะครับมีตัวละครมากมาย พูดตรงๆตัวละครน่ารักมากนะครับ โอเคเราลองมาดูเอ้ยตอนนี้ผมเล่นเซิร์ฟปิกาจูเนี่ย ปิกาจูเนี่ยปิกาจูนะครับ เข้าเกมเข้าเกมโอเคเรียบร้อย ผมเอาตรงๆช่วงนี้ติดมากเกมนี้เพราะแม่งเกมน่ารักน่ารักมากไม่ใช่น่ารักธรรมดาพอน่ารักเสร็จแล้วมันก็เล่นเพลินด้วยนะครับ โอเคฮะ มาก่อนอื่นนะครับผมก็ขอไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรนะก่อนอื่นก็ <laughs> ขอโปรโมตตัวเองก่อนเลยกันนะครับตัวละครผมเนี่ยมีชื่อว่า KraProw เดี๋ยวไม่ได้เข้าลานประลองเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวค่อย นะฮะตัวละครผมมีชื่อว่า KraProw นั่นเองนะครับ KraProw K R A P R O W นะครับผมนะฮะตอนนี้เลเวลยี่สิบห้าแล้วนะฮะก็ใครก็สนใจนะครับใครสนใจก็มาเล่นด้วยกันได้นะมีทั้ง Play Store App Store โหลดกันเยอะโอเคก่อนอื่นพูดถึงเรื่องอะไรก่อนดี พูดถึงเรื่องอ่าทีมก่อนแล้วกันนะครับมา โอเคอย่างที่ว่านะครับมันชื่อเกมว่า Pocket Q นะก็คือตัวละครส่วนใหญ่นะครับก็ไม่ใช่ส่วนใหญ่ตัวละครทั้งหมดในเกมนี้เลยนะครับก็คือจะเอามาจากอ่า การ์ตูนเรื่องโปเกมอนนั่นเองนะครับก็เนี่ยอย่างตัวเนี้ยฟูชิเอ่อฟูชิกิโซใช่ไหมก็ถ้าสังเกตดีๆมันก็จะเป็นตัวพืชนะครับตัวพืชในโปเกมอนนะฮะน้องๆคงจะรู้กันอยู่นะครับนี่ถ้าเห็นได้ชัดๆเลยตัวนี้เย่อย่างตัวนี้ก็ตัวฉลามเอ้ยตัวจระเข้หรือเปล่าใช่ไหมเออในโปเกมอนเหมือนกันนะครับวานิโนโกะอะไรก็ว่าไปนะฮะ ตัวนี้ก็น่าจะคุ้นตากันอยู่นะครับสำหรับคนที่ดูการ์ตูนเรื่องโปเกมอนนะฮะนี่ เยอะแยะมากมายนะครับบอกแล้วเกมแม่งโคตรน่ารักผมมองแล้วมันผมยังน่ารักเลยยังน่ารักไปกับมันด้วยเลยจริงๆนะเดี๋ยวอัปเกรด ตีบวก โอเค ยึบ นี่เรียบร้อยนะครับโอเคก็จะมีประมาณนี้นะตัวนี้ตัวผมก็ค่อนข้างที่จะโหดพอสมควรนะครับเทพทูด้วยอะไรด้วยเนาะ โอเคนะฮะ อะไรต่อดีวะเนี่ย มาก็เป็นเกมแนววางแผนการรบยกตัวอย่างเช่นเอ่อจะว่าไงดี ทีมนะครับทีมนี่คือมันก็ ตัวละครเราต้องโหดแล้วเนี่ยเนี่ยในตัวละครผมก็โหดพอสมควรแล้วไหมแต่โหดอย่างเดียวไม่พอนะครับโหดแล้วต้องใช้ความสามัคคีด้วยครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับเดี๋ยวผมไปดูตรงพูดแล้วกันนะฮะ อ่ะ สามัคคียังไงน่ะเหรอนะครับก็ต้องวางแผนการรบโดยการเนี่ยอย่างตัวเนี้ยนะครับ ไอตัวเนี้ยเป็นตัวยิงไกลนะฮะเป็นตัวโจมตียิงไกลนะฮะเป็นตัวโจมตียิงไกลสายพืชนะฮะผมอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะตัวนี้นะฮะไอรูปดาบไอรูปดาบนี้เป็นตัวตีใกล้นะครับธาตุน้ำนะครับไอตัวไอที่เห็นปีกสองอันนี้นะครับไอปีกพวกนี้คือสายฮิวครับผมก็จะช่วยเพิ่มเลือดให้กับอ่า ตัวที่เราโดนโจมตีนะครับผมนะฮะอันนี้ก็นี่ สายสายโจมตีนะครับล้วนๆเลยอันนี้ก็สายเกราะสายเกราะอันนี้ก็คือเป็นพวกแบบสายแท้งอ่ะสายแท้งโดยตรงเลยนะครับแบบว่า นะอย่าหวังว่าจะตีกูเข้าเลยอะไรประมาณนี้นะครับสายแท้งนะครับโอเค มาก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็เราก็สามารถอ่า อัปเดตอัปเกรดอาวุธได้ด้วยนะครับอย่างที่ว่ากันนะฮะเนี่ยอัปเกรด ฮึบ ฟาบไปนะครับยิ่งอัปเกรดแล้วก็ยิ่งโหดประมาณนั้นนะฮะ <coughs> ขอโทษครับโอเค อ่า มีสายพวกนี้ยังไม่พอนะครับก่อนอื่นเราวางแผนเสร็จแล้วมันยังไม่พอครับมันยังมีค่าค่าความผูกพันฮะ ค่าความผูกพันคืออะไรเหรอนี่ผูกพันนี่ครับ ก็ คล้ายๆกับเรียกว่ายังไงดีครับถ้าเรามีตัวละครที่แบบมันคล้ายคลึงกันนะฮะแบบว่า เออกำ เนี่ยอย่างอย่างอย่างเงี้ยเห็นไหม อ่าไอตัวนี้แล้วกันครับนี่ตัวนี้ ตัวนี้ผูกพันผูกพันกับวาลูโทสลาลูโทสนะฮะ พอพอมันผูกพันกันเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่ม เอ ที เค นะครับก็คือช่วยเพิ่มค่าสถานะอะไรมากมายเพิ่มเยอะนะดูดิเพิ่มเยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ยการจัดทีมตัวละครก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ผมนี่ยังไม่ได้จัดทีมตัวละครเลยเลยนะเอาตัวโหดมาก่อนก่อน เอาตัวโหดมาก่อนเลยนะครับตัวโหดดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะโอเค เรามาพูดรูป <laughs> แล้วทำไมวันนี้ติดอ่างจังวะเรามาพูดถึงระบบการเล่นกันเลยดีกว่าครับอันนี้ก็จะเป็นลาน พี วี พี นั่นเองนะฮะสนามประลองนะครับอย่างที่ว่ากัน นะสนามประลองนี่ครับตอนนี้พลังของผมพลังรบของผมมี หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับโอเค เราพอจะสู้ใครไหวไหม เอ้ยตัวนี้ สองหมื่นหนึ่ง เหรอ จะไหวไหมเนี่ยโหเรา หมื่นแปดพัน มัน สองหมื่นหนึ่งพัน เลยนะโอเคเราลองดูครับ อะไรวะวันนี้ใช้โอ้โหท้าดวลมาแล้วโทษทีครับผมเล่นไปทั้งวันเลยฮะโอเคซื้อแล้วกัน มา ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอให้ชนะด้วยเถอะ อุตส่าห์ใช้เพชรเลยเนี่ย ใช้เพชรมันต่อสู้เลยเนี่ย แม่ บอกเลยรีบเล่นนะ รีบเล่นก็ยิ่งแจกของนะ ที่ผมโหดนี่เพราะมันแจกของมานี่แหละ โอเค นี่ครับ ตัวตีใกล้ก็จะทำการบวกนะฮะ แล้วก็มีสายฮิวนะครับ สายฮิวผมเอามาสองตัวเลย ตัวตีไกลหนึ่งตัวนะครับ และตัวตีใกล้สองตัวนะฮะ โอเคครับ เวลาค่าสถานะสีส้มเราเต็มนะครับเราก็สามารถใช้ใช้ท่าสูตรได้นะฮะ
さあ、思う存分戦おう。
มี skill ด้วยนั่นเองนะครับ ใช้เร็วท่าสูตร
任せなさい。
อือ
戦慄ね。
อย่าตายนะ อย่าตายนะ
凄まじい攻撃。
อือ skill แรงสิลูก แรงโว้เอาแล้ว ตอนนี้เป็นศึกตีไกลกันล้วนเลยฮะ ตัวตีใกล้ตายกันหมดเลยครับ
なんで起こしたのよ。
เอาสินี่แน่
眠い。
อุ้ยเราจะตายแล้วป่ะ
凄まじい攻撃。
อือ อือ คุมกันหัวหน้า อือ วู้ ชนะ โธ่ บอกเลย คือแบบโหดต้องเข้าใจอะไรอย่างนี้ นะครับ แม่ <laughs> ดีใจอย่างนั้นเลยโอเค โอเค การเล่นก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้คือเมื่อกี้ผมเปิด auto ไว้นะครับ ผมไม่ได้เล่นเองนะครับ แต่ส่วนใหญ่มันก็เปิด auto ไว้อะครับ จะสนุกกว่านะฮะ ไม่รู้เดี๋ยวเล่นเองมันดูยังไงยังไงชอบกลเนี่ย เดี๋ยวผมลองเล่นเองให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตะลุย dungeon ธรรมดานะครับ ก็ตะลุยด่านไปเรื่อยๆ เก็บเวลนะครับ อะไรก็ว่าไปนะฮะ มา ฮึบ อ่า มาแล้วนะครับ โอเค ไหนปิด auto นะครับ ปิดเร่ง speed นะฮะ โอเค เราก็สามารถกดเดินไปโจมตีได้ อุ้ย อือโจมตี ไปตีเลยไอ้ฉลาม นี่ไปตี ไม่ใช่ฉลาม จระเข้ นี่ตี โจมตี ตีมัน ตีมัน เอ้ย เอ้ย ไม่ใช่ตีระยะใกล้ไอ้แม่ เออ ประมาณนี้นะครับ แล้วพอค่าสถานะเราเต็ม ดีเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูตัวนี้แล้วกัน ยิง ฟับ ค่าสถานะเต็มแล้ว เราก็สามารถกดใช้ท่าสูตรได้นะครับ อย่างนี้ใช้ท่าสูตร
凄まじい攻撃。
อือ อย่างนี้เลย หายหมดนะฮะ โอเค เปิด auto เล่นดีกว่านะครับ ให้มันเดินเอง เราควบคุมห้าตัวมันจะลำบากเกินไปนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ ต่อสู้ชนะแล้ว แล้วก็ได้ของมาอัปเดตอะไรก็ว่าไปนะครับ มา ลุยอีก ลองเล่นให้ดูครับ บอกเลยท่านผู้ชมหนุกมาก น่ารักอีกต่างหาก นะฮะ น้องๆคนไหนเห็นแล้วบอกเลยมาเล่นด้วยกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ ไม่ใช่ นี่มันพี่มาก เล่น speed เลยครับ อ่า โจมตีมัน สู้ๆ สู้ๆ เออ เออ นี่อยู่นี่ เออ ตี ยิงไป นี่ อันนี้ก็คือเป็นตัวหลักเรานั่นเองนะครับ เป็นตัวที่แบบเป็นหัวหน้าใหญ่สุดนะฮะ ชนะสุดเลย
凄まじい攻撃。
อีตูม เกิดเป็นโกโกคัน เออ กดใช้ดีครั้งแล้วครับ หนึ่ง สอง กดไปอีกทีหนึ่ง
凄まじい攻撃。
อือ เรียบร้อย ตะลุย dungeon กลายเป็นเรื่องง่ายเลยครับ มันจะสนุกที่ว่าเราจะ พี วี พี นี่แหละมันจะสนุกตรงนี้มากกว่านะครับ ยิ่งชวนเพื่อนมาเล่นเยอะๆแล้วมา
チョームはここでクローンさ、ロケット団。
พีวี พีกันเนี่ยจะสนุกมาก
これもロケット団に攻撃された精霊のようです。
อะไรวะ ดูแล้วคงเป็นเพียงโปเกมอนที่ได้รับบาดเจ็บจากล็อกเก็ต ล็อกเก็ตรู้จักไหมคืออะไร แก๊งล็อกเก็ตไงฮะ อ้าว เจอแล้ว ไฟบอล นี่นะครับ ก็จะมีการลงดันแบบนี้ด้วยนะ กดคลิกเปิดบอกเพื่อลงดันนะครับ แม่เข้าใจคิดเลยเนี่ย เกมไทยสมัยนี้ นะฮะ มา อะไรต่อเนี่ย โอเค auto เร่ง speed ลุยสู้มันนะครับ เราแค่เอาใจเชียร์นะ แล้วก็คอยกดใช้ skill ก็พอนะครับ มันไม่ได้มี skill แค่ตัวนี้นะ ทุกตัวมี skill หมดเลยครับผม นะครับ แต่มันเก็บค่า skill ไม่พอนะเลยแบบ คือมันจบเกมก่อน ตัวผมโหดก็อย่างเงี้ยแหละ เออนะ
凄まじい攻撃。
ก็ใช้เลย อือเรียบร้อย จะไปอีกทีนึง
凄まじい攻撃。
อือเรียบร้อย เออ ชนะบ่เรียบร้อยนะครับ อือเปิดไหได้ของมา ได้ตังค์อือเฮ้ย เจออีกแล้ว มาไฟดิ รออะไรนะครับแหมดูดูโฟกัสที่นี่เลยนม เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> นมใหญ่มาก เอ้ย ไม่ใช่อีกแล้ว โอเค มาฮึบจัดการเลย อืออือลงดัน อือโอเคนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติมี monster ตัวไหน มันเดินผ่านข้างหลังเราไปได้นี่มันก็ชนะเลย คือเราก็แพ้เลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมี monster ตัวไหนเดินผ่านได้หรอกนะฮะ เล่นโหดขนาดนี้แล้ว มา
凄まじい攻撃。
ใช้ skill เลยตูมเรียบร้อย ติด critical สี่พันแรงจัด โอเค
え、ロケット団じゃないの？
ที่แท้พวกเธอก็ไม่ใช่แก๊งล็อกเก็ตหรอกเหรอ
ごめん、勘違いした。
ขอโทษด้วยนะ ที่เข้าใจพวกเธอผิด ไม่ใช่ครับผมแค่มาสำรวจเฉยๆ
この前の騒動から、チョームはもう自分を完全に隠した。
หลังจากความปั่นป่วนเมื่อหลายวันก่อน มิวทูก็ปิดบังตนเอง
チョームのクローン遺伝子は
ยีนโคลนนิ่งมิวทูมาจากมิวถ้า
無限から引き継いだから、無限を見つけたらきっとチョームが現れる理由がわかるわ。
หามิวเจอจะต้องเข้าใจสาเหตุการเกิดมิวทูแน่นอน รู้จักมิวทูไหมเอ่ยนะครับมิวทูก็คือเหมือนเป็นโปเกมอนเทพนั่นเองนะฮะคนไหนเคยดูเรื่องโปเกมอนก็น่าจะรู้นะครับ โอเคหมดละไปพอเราเคลียร์ด่านเสร็จเราก็ได้เพชรมาสิบเพชรนะครับเป็นค่าเคลียร์ด่านอ่าแล้วก็ปลดล็อกด่านใหม่นี่เลยโอเคอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวค่อยเล่นนะครับ อะไรเนี่ยรางวัลสนามประลองรับดีครับโอเคทีมนะฮะพอเราได้ของมาเราก็สามารถนำมันอัปเกรดได้นะครับ นี่กดคลิกอัปเดตเลยชิปเพิ่มเลเวลนะครับเวลสิบสามเป็นเลเวลสิบสี่ชิปอย่างนี้เลยนะอะไรอีกเดี๋ยวอัพอัปเกรดตัวไหนดีตัวนี้ดีกว่า อึบอัปเกรด อือโอเคเฮ้ยสิบสี่แล้ว มา แล้วก็มันมีการ evo ด้วยนะครับ evo ก็คือการเรียกว่าวิวัฒนาการร่างนั่นเองเนี่ยเนี่ยยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ที่จริงผมอัดคลิป evo ไปตอนมันเลื่อนขั้นเนี่ยจากขั้นนี้เป็นขั้นนี้นะฮะ ตอนแรกตัวผมยังเป็นขั้นนี้อยู่เลย ขั้นแรกๆนะครับ แล้วก็ evo เป็นตัวนี้ นะคือ evo คือการพัฒนาร่างนะครับ แล้วเดี๋ยวก็คงจะ evo พัฒนาเป็นตัวนี้อีก โหดกว่าเดิมนะครับ นี่ มันก็เหมือนกันนี่หว่านั่นแหละ เออ เดี๋ยวพอ evo เสร็จเดี๋ยวก็จะรู้นะว่ามันเปลี่ยนยังไง เอ้ย ไม่ออกเกมดิแม่ ตอนนี้ยัง evo ไม่ได้นะครับ โอเค ประมาณนั้นเลย แหม พี พี ก็ พี พี แล้ว โอเค กลับเมืองก่อนแล้วกันครับ อ่า นี่ เออ เนี่ย อันนี้นะครับ คนนี้ใครไม่รู้เหมือนกัน Seven Seven Floor อะไรนี่แหละนะฮะ แหม ตอนนี้ก็ยังออนไลน์อยู่นะครับ คือไอคนนี้เนี่ย จู่ๆมันก็ add เพื่อนผมมานะครับ เพิ่งมีคน add เพื่อนมาคนเดียวเองนะครับ เนี่ย เขา add เพื่อนผมมา ผมก็กดรับเพื่อนใช่ไหม โอ้ แล้วก็มีการเขียนจดหมายมาหาผมด้วย นี่ เขียนจดหมายมาหาผมดีครับพี่ KraProw เย็ดเคนะครับ คือยังไม่ได้อัพคลิปลง YouTube เลยนะครับ มีคนทักมาแล้วนะครับ โอเค ประมาณนั้น สำหรับน้องๆคนไหนนะที่อยากเล่นด้วยก็โหลดมาเล่นกันให้เยอะแล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวจะว่าไปมีการสร้างกิลด์ด้วยด้วย สร้างกิลด์รอเลยดีกว่าครับ เสียสามร้อยฮะสามร้อยเพชรไม่เป็นไร กิลด์ KraProw แฟมิลี่ เอาเฮ้ยเต็ม เอาเป็น เค พี เค พี Family นะครับ นี่นะ ชื่อกิลด์ผมนะ เค พี Family นะ ยืนยัน Enter เค พี Family สร้างกิลด์ เย้ มีกิลด์แล้วเว้ย แล้วก็เช็คชื่อประจำวันนะครับ ก็จะได้ตังค์ด้วย โอ้โห แจ๋วว่ะ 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 ประกาศกิลด์ยังไม่มีประกาศ เลเวลที่สามารถเข้าได้ ไม่จำกัดครับ ใครมาดี นี่สัญลักษณ์กิลด์เป็นพืชแล้วกัน ตัวหลักผมเป็นตัวพืชนะครับ นี่นะฮะ เลเวลกิลด์สามารถเข้าได้ไม่จำกัดนะครับ โอเค อย่าลืมนะ เค พี Family นะน้องนะครับ ใครที่นะฮะ โหลดผมตามผมมาเล่นแล้วนะครับ ก็เข้ากิลด์ผมมาด้วยนะ เค พี Family นะครับ โอเค โอ้ ต้องใช้เงินทงเงินทุนด้วยนะครับ โอ้โห เค พี Family ตอนนี้กิลด์ เค พี Family นี้อยู่อันดับ อันดับที่ สี่ร้อยสิบเอ็ด เราจะไต่เต้าขึ้นมาได้ถึงขนาดนี้ไหม โปรดติดตามตอนต่อไป นะฮะ โอเค ก็วันนี้ผมก็ขอ cast เกมเอ่อ Pocket Q นะครับ ก๊วนจิ๋วผจญภัยเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ อ่า เรียกว่าไงดีล่ะ สำหรับใครที่อยากเล่นก็โหลดได้นะครับ เขียนไป Pocket Q นะฮะ นะใน App Store Play Store นะครับ หรือไม่ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เลยกันนะครับ แล้วก็โหลดมาเล่นด้วยกันนะ อย่าลืมนะ ตอนนี้มีกิลด์แล้วนะ สร้างกิลด์สดๆเลยนะ เออ ใครตามผมมาเล่นก็อยู่กิลด์ด้วยกันนะครับ โอเค คิวเกนยี่เฮลเลสกัน บ๊ายบาย นะครับ เค พี Family จงเจริญเนี่ย